สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้แพรว่าสิมาแกงเอ่อ แกงเส้น
แกงไก่ ใส่เส้น
แกงไก่ใส่เส้นครับผม เอามาผัดเอ่อ พริกแกงที่แพรว่าโขลกไว้ก่อน ผัดให้มันหอมๆก็มีตะไคร้หอม หอมแดง บักพริก ครับผม ตะไคร้ตำพอหยาบๆครับผม แกงเส้นร่อนนะแม่แกงเส้นแกงไก่ แกงไก่ใส่เส้นนั่นล่ะบ้านเฮานั่นล่ะ เอาค่ะนำเนื้อไก่ เนื้อ เนื้อไก่นะครับ เฮ็ดเป็นตอนพอดี ครับผม หอมเลยพี่น้อง แกงนัวๆครับผมใส่ผักอีตูใส่ต้นหอม นี่ผักเฮาก็สิมีผักอีตูหอมบัว ซับนี่ล่ะผักใส่แกงอันนี้ วุ้นเส้นเฮาก็แช่น้ำไว้ครับผม แค่ว่าก็สิฉีกใบมะกรูดลงไปแหน่จักหน่อย ครับ หอมๆครับผม ของแซ่บตัวพี่น้อง แกงเส้น เส้นร้อนใส่ไก่นี่ เฮ็ดก็บ่ยุ่งยากดอก เอาเติมน้ำเปล่าครับผม น้ำเปล่านะครับ เอาพอดี แกงไปวัดแกงไปเพลสมัยเตกี้เนาะปิดฝาหม้อไว้ครับให้เนื้อไก่มันสุกก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรส
ฝาหม้อ
โอ้ แต่ว่าพอท่านปรุงอีหยังเนี่ยพี่น้องไก่สุกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่น่าน่ารับประทานมากเลย แต่ไข่เฮาบ่ต้องซอยเอาเฮาตำใส่กับพริก กับหอม
บ่ต้องตำละเอียด
บ่ต้องตำตำพอหยาบๆครับผม ปรุงรสพี่น้องด้วยน้ำปลาร้าครับผม แกงแบบอีสานต้องน้ำปลาร้า นี่ครับผมผงนัวครับผม ใส่พอดีเด้อพี่น้อง กะรสดีครับผมอืม
เดี๋ยวชิมมันก่อน
อ่ะ ให้ คุณภรรยาซิมเมืองก่อน แต่ละครอบครัวก็อาจสิ กินรสชาติบ่คือกันเนาะ จะผัวกับเมียอยู่นำกันกับปรุงก๋วยเตี๋ยวบ่คือกันอยู่ ความแซ่บความนัวก็ แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวนี่คันกินนำกันได้แต่ว่า ปรุงก๋วยเตี๋ยวคือปรุงบ่คือกันวะ ฮะแม่
จักละ จักว่ะ
เนาะ
บ่คือกัน
เอาใส่เส้นลงไปพี่น้อง
บ้านข่อยบ่เน้นไก่เด้อพี่น้องเน้นเส้น
โอ้เน้นเส้นเน้นผัก ไก่ เอาสดเอารสชาติซื่อๆ
แต่พอแต่ว่าได้ ได้ได้ใส่ไก่ได้ว่าเออแกงใส่ไก่ด้วยนี่แม่
ครับ นี่เห็นบ่ เฮ็ดแล้วต้องกินเลยเด้อเมนูนี้
แม่น
คันซั้นมันสิอืด นี่ใส่ผักอีตู่ใส่ต้นหอมลงไป โอ้ย นี่ของแซ่บ
ของแซ่บอีสานบ้านเรา
คนแจ่วพริกผงวันนี้เนาะแม่
จ้า
หรือแจ่วบองเฮา เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ข้อยสิบอกพวกเจ้าว่ามันแซ่บเห็นบ่ อะ โอเคกับการเฮ็ดกับข้าวง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ นัวๆไป
กินข้าวนำกันพี่น้อง
สวัสดีครับ